นี่เส้นทางผมด้วยนะครับดูดีๆนะครับตรงนู้นมันจะลึกไหมก็ไม่รู้นะครับ
นี่ไม่เคยจะทำนี่ยัง45 องศาแล้วครับตอนนี้
ไม่ชันมากเลยครับ
โอ้ระวังระวัง
ไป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 
รถไล่แล้วเอา
วิธีเรียกปลาง่ายๆนะครับแค่
ต้องเขย่าเขย่าให้มันตกใจก่อนใช่ไหมเอาแพ้ไล่แล้วเอายกสูงสูงยกสูงสูงยกสูงสูง
เอา ดูแรงมาก
เอาชิบหายแล้วเนี่ยนี่โดนไล่โดนต้อเลยนี่เอามาแล้วมาแล้ว มาแล้วจ้ะมาแล้วจ้ะ เก็บปลามาแล้วนะแย่ไปเลยแย่ไปเลยจ้ะ มาแล้วมาแล้ว ลองเล่นเป็นเลยลูกเจ้าปลาสอนใช่ไหมลูกพี่เลี้ยงมาสอนแล้วนะ
เป็นนักชนะ
เลยบางนิดขึ้นแล้วเอาปลาไปก่อนไหม เอาบ๊ายบายก่อนทุกคนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย สนุกไหมคะหนู
สนุก
ทางทำนิดนึงนี่แบบนี้แบบนี้ ทำแบบนี้เหมือนกับว่ามี adventure ให้คนมา
ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงเขาสังสีเสียดายไม่ได้เดินขึ้นสะพานถ่ายวิวสวยๆนะครับ โอ้มีโอกาสหน้าค่อยแวะมาใหม่กันนะครับ มีขนุนนี่ลูกขนุน หนูเยอะ
โต
สตอ สตอเยอะเยอะเยอะปลา เฮ้ยอาหารจากข้างในเหรออาหารจากข้างในอ่ะ ปลาคาร์ฟก็มีด้วย เอานี่ อาหารเลยสั่งเอาอาหารไหนลูกเหรียญเลยครับ20 บาทแล้วลูกไปลูก
เดี๋ยวจะไปให้อาหารปลากันนะครับ
ไปเลยจ้ะไปเลยจ้ะ ไปเลยลูกระวังเดินจ้ะลูกระวังเดินนะลูก ตกนะคะ น้องปลาถูมือดีไหมลูกปลาถูมือดีไหมคะ
มาทักทายด้วย
ชูสูงๆเลย
เมื่อกี้ผม
ยกสูงๆลูกยกสูงๆยกสูงๆ
เฮ้ย
ป้าไอ้เดี๋ยวลูก เอามาให้ป้าถือก่อนจ้ะนิดยกสูงๆลูกนิดยกสูงๆจ้ะ โอ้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  ยกสูงๆรถไล่แล้วเอา นิดยกสูงๆยกสูงๆ เอายกลูกเอาแพ้ไล่แล้วเอายกลูกสูงยกลูกสูงยกลูกสูง ยกสูงสูงแล้วก็เดินมาเลยยกสูงสูง ยกสูงสูงยกสูงสูง ยกสูงสูงยกสูงสูง
แล้ว
มันมามันนึกว่าเราจะให้อาหารมันสิเนี่ย เอาชิบหายแล้วเนี่ยนี่เราไล่เราต้อนเลยนี่เอามาแล้วมาแล้ว ชิบหายแล้วมาแล้วไว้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  เอา เดี๋ยว เดินไปก่อนเดินไปก่อน
เดี๋ยววันนี้เราจะไปให้อาหารปลากันค่ะ
อันนี้แพะมันนึกว่าถืออาหารแพะนะครับมันก็เลย วิ่งมานะครับ ไปกันเลยยกสูงๆยกสูงๆยกสูงๆไม่เป็นไรยกสูงๆยกสูงมา สูง เอาเลยก่อนไปก่อนไปก่อน มันนึกว่าถืออาหารปลามาลูก นี่ ดูมันตามมาแล้วนู่นแพะใบแพะใบตามมาแล้ว ตามมาเป็นฝูงเลย ดึงขึ้นดึงขึ้นดึงขึ้น ทางนี้ไม่มี ปิดแล้วปิดแล้วปิดรั้วก่อนปิดรั้วก่อนห้ามเข้ามาก่อนห้ามเข้ามาก่อนตรงนี้จะเป็น จุดป้อนขวดนมปลาคาร์ฟนะครับผม
ต้นไม้ยราบเต็มเลยนะครับด้านหลังเนี่ย
โอเคไปเลย
เดี๋ยวเราจะให้อาหารปลากันเลยนะครับ
อาหารปลา ไหนดูสิ
เอาไหมไม่เปล่า
เดี๋ยวนะเดี๋ยวน้องลีนน้องลีนอันนี้กระต่ายกระต่ายอย่าลูกกระต่ายจ้ะ เดี๋ยวปลามันยังไม่มาเลย
ไม่น่า วิธีเรียกปลาง่ายๆนะครับแค่
อ๋อต้องเขย่าเขย่าให้มันตกใจก่อนใช่ไหม
ไม่
เฮ้ยปลามันเดี๋ยวว่ายน้ำมาใช่ไหม
เราจะเรียกมันก่อนนะคะ เรียกมัน
ว่ายน้ำมาใช่ไหม ทำสนุกไหมลูกสนุกไหมครับลูก
สนุกเอา
สนุกจ้าโอเคจ้ะ เดี๋ยวของน้องไปให้กระต่ายข้างล่างนะคะลูกโอเคค่ะเอามาอีกแล้ว
ปลาหาย
เบาก่อนเบาหน่อยเบาหน่อยเบาหน่อย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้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 
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
มาแล้วมาแล้ว
โอ้โหมันตอดด้วยโอ้โห โอ้ยมันไม่ปลามากินอยู่ดอกตุ่มตรงนี้ด้วยเลยคุณผู้ชมว้าว มันมีปลามาตัวใหญ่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 โอ้
ไม่รู้แหวนผมจะหลุดไปนะ
โอ้โอ้มันกัดด้วยอ่ะมันสลัดด้วยโอ้
โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้ว
โอ้ย
โอ้
โอ้โอ้โอ้
ตัวใหญ่มากเลย
โอ้โอ้
ให้น้องเรียนถือเลยให้น้องเรียนถือเลย บางถือนี่ก่อนบางถือนี่ก่อนบางถือนี่ก่อนอ่ะเดี๋ยวเราจะให้ทดลองให้น้องนักเรียนถือดูนะลูก น้องถือตรงนี้แน่นๆนะจ๊ะเหยียบไปนะเหยียบไปนะ เดี๋ยวปลามาแล้วนะเหยียบไปเลยเหยียบไปเลยจ้ะ มาแล้วมาแล้วอ้าว อย่าดึงขึ้นมาก่อนอย่าดึงขึ้นมาก่อนเหยียบไปเลยก่อนลูกเหยียบไปเลยก่อนเดี๋ยวบังทำให้ดูอีกนะ อันนู้นเดี๋ยวไปให้กระต่ายนะลูก โอ้โหโอ้โห
โอ้ กัดแรงมากเลยนะครับ
โอ้ โห ปลาอดอยากมาจากไหนเนี่ยอดอยากมาจากไหนเนี่ย
โอ้โอ้โอ้
จะหมดแล้วจะหมดแล้ว
โอ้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 
อ่ะนิดนึง
โอ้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 ดูแรงมาก
โอ้ โอ้โอ้
โอ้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 ยโอ้ย
โอ้ โหมันถนัดใส่กล้องเลยเมื่อกี้
เปียกเลยนะครับ
น้องนัชริน
โอ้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 
หมดยังลูกหมดยังเคาะหน่อยเคาะหน่อย
เดี๋ยวเราไปให้อาหารกระต่ายกันก่อน
ทางนี้เดินทางนี้ทางนี้ไปขึ้นสะพานก่อน
นี่ไปตรงนี้เลยครับ
เดี๋ยวเราไปเดินกันต่อเลยลูกไปเลยค่ะ ได้เลยเดี๋ยวไปถ่ายบนสะพานก่อนลูกถ่ายบนสะพานก่อน มาแล้วจ้ะมาแล้วจ้ะ อะไรกันลูกอะไรกันลูกอะไรกัน เราไปให้อาหารกระต่ายกันนะคะลูกตอนนี้น้องนาซีรีถือขวดนมมาแล้วใช่ไหมลูก โอเควิ่งไปเลยค่ะลูกเดินขึ้นไปเลยไปเลยค่ะ
นี่ชันมากเลยตรงนี้ชันมากเลยนะครับ
โอ้ระวังระวัง <laughs> ระวังมันชันด้วยนะขึ้นเลยลูกขึ้นเลยจ้ะ
ใช่มันโคตรชันเลย
โอ้โหตรงนี้ก็ไม่มีบันไดนะครับผมต้องอาศัยความเชี่ยวชาญเดินอย่างเดียวนะฮะ ขึ้นเลยจ้ะ น้องเดินได้ไหมลูก เดินไปเลยถือมือป๊าป๊านะคะ ไม่หนูเดินไปเลยจ้ะลูก นู่นไงบางวิ่งไปแล้ว โอ้ ทางนี้เลย
ไปเลยนี่คุณ
ทางไหน ไปเลยเดี๋ยวดูกระต่ายกันเลย ทางนี้ทางนี้ลูก นี่ใช่กระต่ายหรือเปล่านี่นกพิราบใช่ไหม แล้วทางไหนอันนี้เราก็เดินมาถึง สถานีของนกพิราบนะ โอ้มีกระต่ายด้วยแต่กระต่ายมันไม่อยู่ข้างนอกเลยลูกตามมาตามมาตามมา เดี๋ยวเราจะเดินไปข้างล่างทางนู้นนะ อยู่ทางนู้นเลยตรงนี้จะเป็นอาหารกระต่ายนะเดี๋ยวลองล่อกระต่ายออกมาดูก่อน น้องนัสซีรินแกะแล้วก็โรยไปให้นกดูก่อนลูกอ่ะแกะเลยแกะเลย แล้วก็เทใส่มือนะป๊าป๊าเทใส่มือให้ค่ะ โยนลงไปเลย อ้าวเดี๋ยวนกมันจะมาเยอะแยะเลยเอาบังอ่ะบังเราดูหน่อย นู่นกระต่ายทาง โอ้โหนก <laughs> เดี๋ยวเราจะลงไปถ่ายรูปข้างล่างดีไหม
แต่ว่าไอ้เนี่ยมันเสียดาย
ใช่ไหมลูก เสียดายปิดฝาไว้ก่อน ป้าถือป้าถือป้าถือจ้ะ ระวังอย่าระวังอย่า เราลงแบบนี้ได้ไหม ลงไม่ได้ไหมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนป้าลงไปก่อน เดี๋ยวแป๊บนึงบังระวังด้วยระวังด้วยบังระวังด้วยเดินดีๆ ชันมากเลย ระวังด้วยระวังด้วย แต่เราจะไปไหนเนี่ยนี่ก็ไปพายเรือกันเหรอ นี่ก็ไปพายเรือกันเหรอเอาฝากป้าไว้ลูกฝากป้าไว้ก่อนฝากป้าไว้ก่อนนะ ครับอะไรลูก แค่เรือ ต้องเล่นเรือเขามีจ้องคิวไหมนะ ไป มาเลยมาเลยมาเลย นี่ไง
อยากเห็น
เดี๋ยวน้องเค้กกับบังมาแล้วอ๋อมันเปียกน้ำเยอะ เปียกแฉกๆเดียว นะ
เนี่ย
ตรงนี้มีเรือให้พายเล่นด้วยนะครับทางนี้จะเป็นเขื่อนนะโอ้ยมีเขื่อนด้วยทางนี้ มาดูสิมาดูสิมีเขื่อนตรงนี้ด้วย โอ้นี่เขื่อนตรงนี้นี่ถ้าได้ทำระบบไฟฟ้านะปั่นไฟตรงนี้ได้เลยใช่ไหม นี่ก็เป็นเขื่อนธรรมชาตินะครับตรงนี้เป็นต้นน้ำนะครับ
เดี๋ยวอยากลองเดินไปตรงนู้นดูนะ
ก็ ไปเลยเดินไปดูก่อนเลยอ่ะ เดี๋ยวนิดเชียวอยากจะเดินก่อนไปเลย
อาหารเป็ดไข่ก็มี
เป็ดไข่ก็มีด้วยอ่ะเดินไปดูก่อนเดินไปดูก่อน
เอา นี่เส้นทางผมเดินนะครับดูดีๆนะครับมันจะขาสั่นหน่อยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นน้ำนะครับเราต้องผ่านน้ำแล้วก็ตรงนู้นมันจะลึกไหมก็ไม่รู้นะครับ ไปไปไป ไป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 ถึง อู้ธรรมชาติมากเลยแล้วก็ด้านนู้นก็เป็น นู่นตากล้องนะครับ เดี๋ยวจะกลับไปเลยนะครับ รอบนี้ เราจะใช้ความเร็วกันไป
โอเคถึงแล้วตรงนี้มีปลาไหมลูก
มี
เดี๋ยวลองโรยอาหารปลาตรงนี้ดูนะคะ
ปะ
ปลาถือให้จ้ะปลาถือให้โอเคน้องใส่มือจ้ะลูกใส่มือแล้วก็เทเลยจ้ะ เดี๋ยวแป๊บนึงบางแป๊บนึงจ้ะ นิดหน่อยไปแล้วลูกไม่ต้องเยอะจ้ะพอแล้วจ้ะเอาโรยเลยโยนไปเลยโอเคพอแล้วว้ายมันจมลงไปด้วยลูกเอาบังเดินมาเดินมา โอ้ตอนนี้เป็นการต้นน้ำนะครับตอนนี้ฮานิฟจีโจนี่นะครับ ไปดูอะไรกันต่อทีนี้ไปดูอะไรกันต่อ
ดูตาย
บอกมีแค่ปลาอย่างเดียวนะลูก
ดูตาย
กระต่ายอยู่ซ่อนอย่างเดียวเลยกระต่ายไม่ออกมารับแขกเลยกระต่ายนะไปเดินมาดูไปมาเร็ว สองคนเลยสองคนเลยวิ่ง เอาฝากปลาไว้ก่อนไหมลูกอ๋อมันเดินลงมาโค้งตรงนี้ได้นี่ใช่ไหม
โอ้โห
ไปเลยเดินลูกเดินปลาถืออาหารปลาให้ก่อนลูก ถือเองนะคะเดินไปเลยค่ะ
ตอนนี้ผมเป็นไมเคิลแจ็คสันแล้วนะครับ
อ๋อไมเคิลแจ็คสันโอ้โหนี่ไมเคิลแจ็คสันนี่ยัง45 องศาแล้วครับตอนนี้ <laughs> น้องขึ้นทางนี้จ้ะลูกป้าถือมือจ้ะ
ไม่
ป้าถือมือจ้ะ น้องจะเดินเองเหรอลูกน้องขึ้นไหวไหมขึ้นไหวไหมขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วไหวไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ย
ไม่ไหวที่รถนั่นหรอก
ไปท้ายดูแบบนั้นไป ไหน โอ้นกลม กังหันมันใหญ่มาก มาเลยตรงนู้นมีรถด้วย มาขึ้นตรงนี้ใช่ไหมนี่ น้องขึ้นไหมลูกป้าถืออาหารให้ก่อนไหม ขึ้นไม่ได้น้องแล้วเดี๋ยวน้องสอนน้องสอนน้องสอนนะ น้องข้างหลังน้องข้างหลัง
ช่วยถือแว่นหน่อย
น้องขึ้นไม่ไหวนะลูก
ช่วยถือแว่นหน่อย
บางนิบลงก่อน
แล้วก็ช่วยถือแว่นหน่อย
ถือแหวนด้วยเอา โอ้โห
ทุกคน ผมเคยดูสไปนะครับเขาเร่งตรงนี้
อ๋อแวนบางเดี๋ยวสลับให้น้องขึ้นอีกน้องขึ้นอีกทีนึงลูกไปเลยปากลายกไหมลูก ว้ายหนูจะขึ้นอันนี้ด้วยเหรอปาก ยกน้องนะยกน้องเอาไปเลยนั่น
ไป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 
เดี๋ยวเราไปถ่ายที่กังหันตรงนู้นกันไป น้องถืออาหารเลยค่ะลูกเอาลงมาก่อนเลยกระโดดแล้วจ้ะ3 4โอเคเก่งมากบังเอาแหวนเลยลูก ตรงนี้มีอีกคันหนึ่ง น้อง มันขึ้นทางนี้ไหมลูกเอาอาหารปลามาฝากป้าก่อนจ้ะลูก เอาเลยบางนิดขึ้นแล้ว โอเคโอเคไม่น้องขึ้นตรงนี้ก่อนจ้ะโอเคยืนนี่เลยเยี่ยมไปเลยบ๊ายบายฝากปลาไว้ก่อนลูกฝากปลาไว้ก่อนไหม เอาบ๊ายบายก่อนน้องคนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย โอ้ยแรงแรงรถแรงโอ้ยรถแรง <laughs> รถแรงก็
เมื่อวานขับรถนะครับแล้วก็ช่องใน TikTok โดนแบน
วันนี้
วันนี้ก็
ขับรถ
เสียใจ
<laughs> เอาน้องขึ้นทางนี้แล้วน้องขึ้นทางนี้แล้ว สลับสลับ จ้ะเอา กังหันอยู่ไหนกังหันอยู่ไหน
เราไปดูกังหัน
กังหันไม่หันแล้วไปเลยจ้า
ไปดูแกะดีกว่า
ไปดูแกะตรงไหนนะ แกะต้องดูข้างล่างไหมลูก
เฮ้ยอยากไปดูแกะ
เดี๋ยวตรงนี้ก่อนสองคนมาสองคนมาก่อน
แล้วจะเอาอะไรมากเนี่ย
โอเคโอเคโอเค <laughs> ได้หรอน้องเลยแพ้เลยครับแพ้แล้วนู่นไง เราจะเลยแพ้เนี่ยเลยน้องน้อง ได้เลยแล้วเมื่อกี้มาแย่งกันทำไมเนี่ยมีตั้งสองตัว ฮะ สนุกไหมคะหนู
สนุก
สนุกจริงเหรอคะ